วิธีการแผ่เมตตาที่ทุกคนไม่ควรมองข้ามเนี่ยคืออะไร ก่อนไปฟังทำใจของเรานิ่งๆสบายๆฟังไปให้มีความสุขในธรรมทุกๆท่านเลยนะคุณโยมวันนี้หลวงพี่มีวิธีการแผ่เมตตาที่เราสามารถทำได้ในทุกๆวันเนี่ยและยิ่งใครนะที่แผ่เมตตาได้อย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็จะทำให้เป็นที่รักของคนรอบข้างนั่นเองนะเหมือนใครเหมือนดาบสคนหนึ่งที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยดาบสท่านนี้ปฏิบัติธรรมอยู่ในป่านะและก็มีนิสัยเนี่ยปกติชอบในการแผ่เมตตาให้กับสัตว์น้อยใหญ่ที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนั้นนะโดยท่านจะตั้งจิตว่าขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะสัตว์สองเท้าสี่เท้าไม่มีเท้ามีเท้ามากเท้าน้อยทั้งหลายเนี่ยจงได้รับอานิสงส์จากการปฏิบัติและให้มีแต่ความสุขตั้งจิตแบบนี้แผ่เมตตาในทุกๆคืนเนี่ยจึงทำให้ท่านนั้นมีหน้าตาผิวพรรณวรรณะที่ผ่องใสนะแล้วก็เป็นที่รักที่เกรงใจทั้งของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายนะย้อนกลับมาที่ตัวเราวิธีการนะคุณโยมก่อนนอนในทุกๆคืนเนี่ยหาเวลาทำใจของเราให้นิ่งๆสบายๆปล่อยวางเรื่องราวทุกอย่างเลยนะเรื่องราวความวุ่นวายความไม่สบายใจต่างๆเนี่ยไม่ต้องไปนึกถึงนะดึงใจกลับมาอยู่ที่ตัวเราพอใจของเราเนี่ยนิ่งสงบดีแล้วเนี่ยก็ให้เราอธิษฐานในใจนะว่าให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่รอบกายเรารอบอาณาบริเวณที่เราอาศัยอยู่นี้เนี่ยจงมีแต่ความสุขให้ได้รับความเมตตาความปรารถนาดีที่เราแผ่ไปอย่าได้มีเวรอย่าได้มีภัยต่อกันแบบนี้นะช่วงเวลาสั้นๆก่อนนอนหมั่นหาเวลาแผ่เมตตาแผ่ความปรารถนาดีให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายเราจะได้เป็นที่รักทั้งของมนุษย์และเทวดานั่นเองนะครั้งหน้าหลวงพี่มีธรรมะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาแบ่งปันอีกเนี่ยฝากกดติดตามไปด้วยนะเจริญพร